สวัสดีค่ะ รีวิวอินดี้ by สาวอุดร วันนี้จะมารีวิว ต้นไม้อ้าวไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาที่นี่ค่ะ ร้านแบบสไตล์ร่มรื่นร่มรื่นนะคะ ชาลอม เย่ ง่ายๆเลยมีชาลอมอยู่ข้างหน้าทายซิว่ามีชาลอมอยู่กี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าด้วยนะคะ ต้องเป็นเก้าด้วยนะ ถือเคล็ดถือฤกษ์อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะชลอมโคครีเอทีฟคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะมี คาเฟ่มากมายนะคะตามด้วยนี่ค่ะ ต้นไม้รีวิวต้นไม้ก่อนรีวิวต้นไม้สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือ Giant Monstera Giant นะคะตรึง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  นี่ อะไรเนี่ย ไก่ผัดซอสไข่เค็มนะคะ เราเข้ามาเลยค่ะ เราก็มาเลื่อนมาตรงนี้นะคะตรึ๊ดบรรยากาศเงียบๆนะคะทุกคน บรรยากาศแบบชิลๆคาเฟ่คาเฟ่แบบสไตล์แบบนั่งแบบชิลๆได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นขนมปัง กินได้เลยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจอะไรเอ่ย mango อะไรสักอย่างนะคะ ตรึงตรึงเป็นแพ็กเกจขนมขนมนะคะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ว้าว อันนี้ก็คือเป็นน้องๆบาริสต้านะคะ เปิดมานานหรือยังคะ
เออยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยค่ะ
ยังไม่ถึงปี
ใช่ค่ะหนูก็เพิ่งมาทำงานที่นี่นะคะก็ก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรมาก
อ๋อแค่ อ๋อ ก็ค่อยๆค่อยๆเปิดมาเหรอคะ หรือว่า นะคะ อุ้ยอันนี้ผลิตภัณฑ์สมูทตี้แต่งหน้านม แต่งหน้าขนม น่ารักจังเลยค่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนเอ่อออกประตูด้านซ้ายมือเลยค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดู มุม มันมีด้านมุมด้านนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นจัดสวนขวดค่ะ
ให้ทำ
ด้านนู้นเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือให้ให้ให้จับได้เป็นเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปค่ะ กิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ
ใช่ค่ะมีจัดเวิร์กช็อปด้วยนะคะ
เหมือนแบบลูกค้าอยากจัดก็สามารถแบบว่ามาถ้าทำไม่เป็นก็จะมีแบบสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ อ๋อมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ถ้าลูกค้าสนใจ มีค่ะก็จะเป็นแบบแล้วแต่ลูกค้าว่าต้องการแบบขนาดไหนค่ะมันก็จะราคาขึ้นตามความแบบใหญ่เล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้ออุปกรณ์ อ๋อดีจังเลยมี
ใช่
activity ให้ลูกค้าด้วยนั่นก็คือการจัดสวนขวดนะคะ เคยเคยไปจัดสวนขวดเหมือนกันค่ะที่แบบว่าอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็จะต้องมีแบบ มี budget นิดนึงว่าอยากได้แบบแบบไหนเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างสวนขวดนะคะ นี่เวลาปิดขวดแล้วมันก็คือจะมีความชื้นมีน้ำอยู่ในนี้อยู่แล้ว ก็จะทำให้ ต้นไม้อยู่ในขวดเนี่ยเขาสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ อันนี้โครงการจัดสวนในขวดนะคะ นี่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเซตนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ เป็นมุมนี้นะคะ มุมจัดสวนขวดจ้า ว้าว รีวิวต้นไม้ไปอีกนะคะ และก็มุมนี้จ้ะ มุมนี้ก็จะเจอหน้าแอดมินนะคะ เป็นมุมกระจก อุ๊ย ขอไปไว้ที่บ้านได้ไหมเนี่ย กระจกนี้ กระจกวิเศษ อยากได้จังเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นใครมีทีวีนะคะ ทีวีเก่าๆนี้ห้ามทิ้งเลย เอามาตกแต่งแบบนี้นี่แบบได้เลยนะทุกคน ดูสิ นี่ก็เป็นโต๊ะที่นั่งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ว่างๆอย่าลืมมากันนะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้อีกมุมนึงจ้า อันนี้จะเป็นมุมอะไรคะเนี่ย ในส่วนของมุมนี้ก็เป็นมุมแบบเซลล์ คือช่วยตนเองได้เลยนะคะ ก็คือกินน้ำปรุงน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นี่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 นะคะ ไปไหนแล้วล่ะ รีวิวต้นไม้ไปอีก อันนี้ก็คือในส่วนของกวักดำนะคะทุกคน <laughs> เราก็จะมาแอบดูต้นไม้นะคะ กวักดำค่ะทุกคน นี่โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะที่แบบลูกค้าสั่งบ่อยมาก
อ๋อ ไก่ย่างฉลอม อันนี้ก็คือมีแต่ไก่ไม่ไม่ได้มีข้าวใช่ไหม
เอ่อมีแบบราดข้าวก็มีค่ะเป็นกับข้าวก็มีค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเราสั่งแยกได้ค่ะว่าจะเป็นราดข้าวหรือว่าเป็นกับข้าว
อืม ก็จะมีสามอย่างที่เป็น signature ก็มีเมนูนี้นะคะ ใช่ไหมคะ
นี่คือสามอย่างหลักๆค่ะ
แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีไก่ผัดซอสไข่เค็มนะคะ
signature ที่เรา
ไก่ผัดซอสส้ม เอาอันนี้แล้วกันค่ะ
ไก่ผัดซอสส้มหนึ่งนะคะเป็นราดข้าวเลยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูอาหารกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ในส่วนของร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อร้านเปิดสิบเอ็ดโมงถึงสิบเก้านาฬิกาค่ะ
สิบเก้านาฬิกานะคะ ก็มาทานมื้อเที่ยงมื้อเย็นได้นะคะทุกคน
อันนี้เป็นไก่ผัดซอสไข่เค็มนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ผัดซอสส้มค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ น่าอร่อยมากนะคะ
อืม
เมนูของตัวเองไข่ไข่เค็มตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสส้มจ้า โอเคเราได้อาหารแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบมานะคะ ก็มาลองดูนะ มาลองทานดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเนาะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย